สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำสอนนอกเวลาของศูนย์คริสตศาสนธรรมสังฆมณฑลจันทบุรี วันนี้นำเสนอในตอนสัญลักษณ์ของอัครสาวกทั้งสิบสองนะครับ วันนี้เรามาอยู่ บริเวณพระแท่นของอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนที่จังหวัดจันทบุรีบริเวณรอบๆพระแท่นนะครับเขาได้ทำรูป กระเบื้องโมเสสนะครับไว้ทั้งหมดสิบสองรูปด้วยกัน แต่ละรูปนะเป็นสัญลักษณ์ของอัครสาวกทั้งสิบสอง เวลาที่พระสงฆ์นะ ถวายบูชามิสานั้นนะก็เปรียบเหมือนกับว่าเป็นบูชาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าโดยที่มีบรรดาอัครสาวกทั้งสิบสองนี้ล้อมรอบพระแท่นอยู่ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า อัครสาวกทั้งสิบสององค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีใครบ้างและ สัญลักษณ์ของท่านนั้นมีสัญลักษณ์อะไรบ้างครับ พี่น้องครับสัญลักษณ์แรกที่เราเห็นในรูปนี้นะครับเมื่อเรามองลงไป ก็จะเห็นว่ามีเปลือกหอยอยู่สามอันด้วยกัน ก็เป็นสัญลักษณ์แทน นักบุญยากอบองค์ใหญ่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ท่านตายแล้วนะครับก็มีคริสตชนจำนวนมากนะนิยมที่จะไป จาริกแสวงบุญยังหลุมศพของท่านนะครับ สมัยก่อนนั้นยังไม่มีสถานที่แสวงบุญดังเช่นในปัจจุบันนะครับคือไม่มีกรุงโรมไม่มีแม่พระเมืองลูร์ดนะครับไม่มีแม่พระฟาติมาและที่อื่นๆก็มีเพียงแค่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ที่หลุมศพของท่านนะครับปัจจุบันก็คือเมือง ซานเจียโคโมเดลาคอมโพสเตลาซึ่งอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศสเปนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปที่สองนะครับ รูปที่สองนี้เมื่อเรามองไปแล้วนะครับตรงกลางก็จะเห็นว่ามีมีปลาอยู่สองตัวนะครับแล้วก็รอบๆก็มีขนมปังอยู่ห้าก้อนนะครับ เมื่อพูดถึงปลาสองตัวกับขนมปังห้าก้อนเราก็นึกถึงอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ได้ทรงทวีขนมปังเลี้ยงคน ห้าพัน คน นะแล้วก็เหลือนะครับถึงสิบสองกระบุงนะอัศจรรย์นี้ก็สามารถพบได้ในพระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่หกนะครับแล้วคนที่หยิบยื่นขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวให้กับพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อทำอัศจรรย์นี้ก็คือนักบุญฟิลิปนั่นเองนะครับ รูปที่สามนี้นะครับถ้าเรามองไปแล้วนะครับตรงกลางก็จะเป็น หนังสือพระคัมภีร์ นะหรือว่าหนังสือพระวรสารนะครับแล้วก็บนพระวรสารหรือว่าพระคัมภีร์นี้ก็มีปลาอยู่หนึ่งตัวนะครับ สัญลักษณ์ของนักบุญที่ใช้แทนพระคัมภีร์แล้วก็ปลานี้ก็คือนักบุญซีโมนนั่นเองเพราะว่าท่านมีใจร้อนรนในการประกาศพระวรสารหรือว่าข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วปลาก็เป็นสัญลักษณ์ถึงว่าท่านนั้นเป็นชาวประมง พี่น้องครับเรามาถึง รูปสัญลักษณ์ที่สี่นะครับเมื่อเรามองลงไปแล้วเราจะเห็นว่ามีเลื่อยนะครับแล้วก็เลื่อยนี้ก็ถูกวางไว้อยู่บนโล่นะครับ เลื่อยนี้ทำให้เรานึกถึงการตายของนักบุญยากอบองค์เล็กนะครับ ที่เป็น เป็นพระสังฆราชของกรุงเยรูซาเล็มเป็นคนแรกนักบุญยากอบนี้ท่านถูกพาขึ้นไปบนยอดของวัดและก็ถูกผลักลงมานะครับหลังจากนั้นก็ถูกหินทุ่มจนตายหลังจากนั้น เขาก็เอาเลื่อยนะครับมาหั่นร่างของท่านจนท่านเสียชีวิตแล้วก็ร่างนี้ก็แยกออกจากกัน นอกจากเราจะเห็นเลื่อยที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วเรายังเห็นมีลักษณะเป็นเป็นกลมๆนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แทนก้อนหินที่ท่านถูกขว้างปาจน เสียชีวิตด้วยนะครับ พี่น้องครับรูปโมเสสรูปที่ห้าที่เราเห็นนะครับเมื่อมองลงไปแล้วก็จะเห็นว่าเป็นถุงนะอยู่สามถุงเป็นถุงเงินนะครับแล้วก็ที่ปากถุงก็มีเชือกรัดถุงเงินไว้อยู่ นะเมื่อพูดถึง ถุงเงินแล้วเราก็นึกถึงนักบุญมัทธิวนะเพราะว่าเมื่อก่อน นะท่านเป็นคนเก็บภาษีมาก่อนและหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าก็เลือกท่านให้เป็นอัครสาวกในการติดตามพระองค์ และนอกจากถุงเงินแล้วเรายังเห็นว่ามี มีรูปกลมๆ คล้ายๆกับเงินเหรียญโบราณนะครับแล้วก็ที่เหรียญแต่ละเหรียญก็จะมีตัวเลขโรมันนะครับเขียนไว้ นะเลขหนึ่งถึงเลขสิบด้วยนะครับ มาถึงรูปโมเสสรูปที่หกนะครับเมื่อมองลงไปก็จะมีรูปเป็นรูปกาลิกนะครับแล้วก็ บนกาลิกหรือว่าในกาลิกนี้นะก็มีเหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งที่คล้ายๆกับงู คล้ายๆกับนกที่มีปีก นะสัญลักษณ์ รูปนี้ก็คือนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารนั่นเองนะครับเพราะว่า นักบุญยอห์นท่านเคยถูก ลอบวางยาพิษนะครับมีคนใส่ยาพิษเข้าไปในเครื่องดื่มแล้วก็เอามาให้ท่านกิน แต่ว่าก่อนที่ท่านจะกินท่านก็สวดภาวนานะครับแล้วก็ยาพิษที่อยู่ในถ้วยกาลิกนี้ก็กลายเป็นงูขึ้นมานะครับก็ทำให้กาลิกพร้อมกับงูนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของนักบุญยอห์นนะครับที่เป็นศิษย์ที่รักของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะครับ มาถึงรูปโมเสสนะครับรูปที่เจ็ดที่อยู่ตรง ด้านหน้าพระแท่นนี้นะครับเมื่อมองลงไปเราจะเห็นเป็นกางเขนกับกุญแจสองดอกนะ เมื่อเราพูดถึงกุญแจสองดอกเราก็นึกถึงนักบุญเปโตรนะครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมอบอำนาจนะทั้งบนแผ่นดินและก็ในสวรรค์ให้กับท่านด้วยนะครับกุญแจสองดอกก็หมายถึงอำนาจที่จะผูกที่จะแก้นะครับพระเยซูเจ้าบอกว่าสิ่งใดที่ท่านแก้ในโลกนี้ก็จะแก้ในเมืองสวรรค์ด้วยนะครับ ส่วนกางเขนที่เราเห็นนี้นะครับก็ แตกต่างไปจากไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะตั้งขึ้นนะครับเหมือนกับกางเขนที่เราได้เห็นตามปกติ แต่กางเขนของนักบุญเปโตรนั้นเป็นกางเขนที่คว่ำหัวลงนั่นหมายความว่านักบุญเปโตรนั้นนะท่านถูกตรึงตายบนไม้กางเขนในลักษณะที่ ตรงกันข้ามกับพระเยซูคริสต์เจ้าก็คือนะเอาห้อยหัวลงนั่นเองนะครับ พี่นะครับรูปโมเสสรูปที่แปดนี้เมื่อเรามองลงไปก็จะเห็นเป็นขวานที่วางไว้อยู่บนหนังสือพระคัมภีร์สัญลักษณ์นี้ก็ใช้แทนอัครสาวกมัทธิอัสนะครับ และบุตรมัทธิอัสนี้ก็ได้รับการเลือกแทนยูดาสอิสคาริโอที่ ไปแขวนคอตายนะครับ นอกจากขวานพระคัมภีร์แล้วเรายังเห็นนะไอ้ลูกกลมๆที่อยู่ข้างนอกด้วยนะครับก็หมายถึงว่า นักบุญมัทธิอัสนี้ท่านก็ไปเป็น ธรรมทูตหรือว่ามิชชันนารีที่ประเทศอินเดียนะในการประกาศพระวรสารที่นั่นท่านถูกหินทุ่ม นอกจากนั้นยังไม่พอท่านก็ถูกขวานตัดศีรษะจนถึงแก่ชีวิตด้วยนะครับ ส่วนมาในรูปที่เก้านะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็น ไม้กางเขนที่เป็นรูปตัว X หรือว่าเป็นรูปกากบาทนะครับก็เป็น สัญลักษณ์แทนนักบุญ อันเดรหรือว่าอันดรูนะเพราะว่าท่านนั้นได้ถูก ประหารชีวิตด้วยการถูกตรึงไม้กางเขนในลักษณะที่เป็นกากบาทหรือว่า เป็นรูปตัว X แล้วก็ท่านก็ถูกตรึงกางเขนแบบห้อยหัวลง พี่น้องครับรูปโมเสสรูปที่สิบนี้เมื่อเรามองลงไปก็จะเป็นรูปของเรือใบ นะครับหรือว่าเรือที่ใช้สลับ ในการเดินทางในสมัยก่อนนะครับ สัญลักษณ์เรือใบนี้นะครับก็ใช้แทนนักบุญทัดเดอัสหรือว่านักบุญยูดานั่นเองนะเพราะว่าท่านเดินทางไปประกาศข่าวดีนะทางเรือนะครับหรือว่า ใช้เรือใบนี้ในการประกาศข่าวดีนั่นเองนะครับ มาดูรูปโมเสสรูปที่สิบเอ็ดนี้เมื่อเรามองลงไปแล้วก็จะเห็นว่ามี มีดดาบอยู่สามเล่มด้วยกันนะครับ มีดดาบสามเล่มนี้ก็ ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนนักบุญ บาโทโลมิวนะเพราะว่านักบุญบาโทโลมิวนี้ก็ถูกประหารชีวิตด้วยการถลกหนังทั้งเป็นนั่นเองนะครับ ส่วนรูปสุดท้ายรูปที่สิบสองนะครับถ้าเรามองลงไปก็จะเห็นเป็นลักษณะที่เป็นไม้ฉากนะครับที่ช่างก่อสร้างนะครับใช้วัดขนาดหรือว่าออกแบบในการก่อสร้างเราจะเห็นมีรูป ลูกธนูอยู่สี่ดอกด้วยกันนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นหอกนั่นหมายถึง สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ก็หมายถึงนักบุญโทมัสนั่นเอง นะนักบุญโทมัสที่เป็นคนที่ไม่เชื่อว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้กลับคืนชีพจริงๆหากท่านนั้นไม่ได้เอานิ้วแยงเข้าไปในสีข้างของพระองค์ ที่เราใช้สัญลักษณ์นะครับที่เป็นไม้ฉากในการเป็นเครื่องมือในการก่อสร้างนี้นะเป็นสัญลักษณ์แทนท่านก็เพราะว่า นักบุญโทมัสนี้ได้เดินทางไปประกาศข่าวดีถึงประเทศอินเดียท่านได้เป็นคนออกแบบแล้วก็สร้างวัดที่นั่นแต่สุดท้ายท่านก็ถูกประหารชีวิตนะครับด้วยลูกธนูแล้วก็ด้วยหอก และนี่คือรายการคำสอนนอกเวลาของศูนย์คริสตศาสนธรรมสังฆมณฑลจันทบุรีในตอนที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของอัครสาวกทั้งสิบสองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับตอนนี้ก็ขอจบลงณเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ